สูตรผอมได้แบบไม่ต้องอด ไม่ต้องนับแคล ไม่ต้องกินโปรตีนเชคด้วย สมัยก่อนมาเป็นคนทำงานเยอะ อ้วนทานเยอะอะค่ะทำให้สุขภาพไม่ดีเนาะพีคสุดก็คือเสื้อผ้าและน้ำหนักค่ะน้ำหนักเคยขึ้นไปแบบ หกสิบ กิโลอะเยอะกว่าตอนนี้เป็น สิบ กิโลเลย ก็เป็นใช้ eating therapy <laughs> คือชอบกิน กินนะกินขนมกินแป้งอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นถ้าต้องมาให้อดเนี่ยเราคงเครียดในปัจจุบันที่ผอมลงได้ค่ะ เป็นการปรับระบบการเผาผลาญสูตรง่ายๆค่ะ ข้อแรกคือมาทำ ไอ เอฟ อะค่ะ ก็คือ intermittent fasting ในช่วงเช้า เพื่อให้ร่างกายอะค่ะกินไขมันตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าสมองเราอะค่ะใช้พลังงานจากน้ำตาลกับไขมันเนาะถ้าใช้พลังงานจากน้ำตาลเราจะง่วง แต่ถ้าเกิดใช้พลังงานจากไขมันสมองจะปลอดโปร่ง ก็ตอนเช้าเราก็เริ่มต้นวันให้สมองปลอดโปร่ง แล้วก็ให้ร่างกายกินไขมันตัวเอง และในก่อนทุกมื้ออาหารนะมันจะเน้นการทานไฟเบอร์ค่ะหรือเรียกว่าใยอาหารค่ะในแต่ละวันเนี่ยเราควรจะต้องกินทั้งหมดเนาะให้ได้อย่างต่ำ ยี่สิบห้า กรัมเนาะเพื่อสุขภาพ และการทานใยอาหารเนี่ยค่ะเข้าไปก่อนเนี่ยมันก็จะได้ช่วยซับตัวเรื่องของน้ำตาลแล้วก็คอเลสเตอรอลได้ด้วย และเน้นการกินเป็นมื้อๆค่ะไม่กินระหว่างมื้อ ถ้าอยากกินขนมกินอะไรเนี่ยก็ไปกินเป็นพอมื้ออาหาร ก็นำสูตรนี้ไปใช้นะคะ ก็จะทำให้คุณมีอิสรภาพในการกิน และถ้าใครอยากจะได้คำแนะนำสูตรที่ช่วยทำให้ผอมลงได้แบบไม่ต้องอด ไม่ต้องนับแคล ไม่ต้องกินโปรตีนเชคสนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ